ครับท่านต่อไปเชิญท่านเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรครับ
ครับท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางปะกอกพรรคประชาชนครับในฐานะ สมาชิกรัฐสภาแล้วก็ อดีตและจริงๆก็ปัจจุบันครับเป็นมัคคุเทศก์อยู่ด้วยครับตามที่ผมได้ห้อยบัตรไว้ครับท่านประธานครับวันนี้ผมขอ อภิปรายนโยบายของรัฐบาลครับในหัวข้อที่เจ็ดเกี่ยวกับการท่องเที่ยววันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับในบัลลังก์ข้างท่านประธานเนี่ยก็มีท่านรัฐมนตรีนั่งฟังอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ทั้งอดีตท่านรัฐมนตรีอีกท่านออกสองท่านเลยครับวันนี้ถือว่าการท่องเที่ยวไทยนี้ก็ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆนะครับที่ ไม่ให้รายได้ละครับกินรัฐมนตรีเยอะมากเลยครับก็หวังว่าท่านใหม่จะอยู่นานๆหน่อยนะครับเพื่อสารงานต่อนะครับ ผมต้องบอกเลยครับว่าธีมของวันนี้ของพรรคผมเนี่ยคือมีเจ้าเจ๊งใช่ไหมครับแต่ผมให้อันแรกเลยครับนโยบายที่ผมอ่านนะในเล่มนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าจ้าบมากครับ ทำไมว่าจ้าบครับบอกว่ามันดีหรือเปล่าเปล่าครับมันเชยครับใช่ไหมครับมันมีแต่การส่งเสริมการท่องเที่ยวครับผมเชื่อว่านโยบายเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงจะไม่แก้ปัญหาที่มีอยู่ในการท่องเที่ยวไทยปัจจุบันครับอาจจะซ้ำเติมปัญหาที่มีอยู่ด้วยอยู่แล้วครับหลักฐานมันคาตาครับตามดัชนีของ Travel and Tourism Development Index ครับถ้ามาดูครับประเทศไทยในปีนี้ได้ระดับที่ สี่สิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อยสิบเก้า ของโลกครับแล้วมาดูตัวชี้วัดหลายตัวครับอันนี้ทำโดย World Economic Forum นะครับเชื่อถือได้เรามาดูครับด้าน Safety and Security ครับคะแนนเต็มเจ็ดครับเราได้ สี่จุดแปดเจ็ด ดูเหมือนเยอะครับแต่ดูอันดับครับอันดับที่หนึ่งร้อยสองโอ้โหอาจจะดีใจครับในประเทศนี้ในโลกใบนี้มีหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศเปล่าครับที่มาอันนี้การจริงๆคือหนึ่งร้อยสิบแปดประเทศครับ ประเทศเรามันน่ากลัวครับจริงๆแล้วเราต้องยืนยันครับดูอย่างปัญหาครับที่ภูเก็ตครับตอนนี้มีแก๊งนอกจากจากรัสเซียแล้วครับเป็นแก๊งของคนฝรั่งเศสตามที่สสโค้ชแซมนะครับพรรคประชาชนได้บอกและลงพื้นที่เป็นกรรมาธิการกับผมด้วยอันนี้จะแก้ยังไงครับ อันที่สองครับดัชนีตัวที่สองคือ Travel Service แล้วก็ Infrastructure ครับแน่นอนครับว่า Travel Tourist Service เราเนี่ยคือภาครัฐบริการได้ไม่ดีครับถ้าไปดูเรื่องขนส่งสาธารณะ Infrastructure ต่างๆเนี่ยถามจริงครับจะทำเมืองรองแล้วบินลงไปไปต่อยังไงไม่มีรถเมล์ไม่มีขนส่งสาธารณะที่ใดเลยนะครับอันที่สามครับสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดครับอันดับดีสุดก็จริงครับแต่ไปดูตัวชี้วัดครับได้ สองจุดแปดหก เต็มเจ็ดสอบตกครับสรุปแล้ว เขาเรียกว่าอะไร ทรัพยากรทางวัฒนธรรมของเราเนี่ยมันดีแต่เราไม่ดูแลหรือไม่ครับและอันที่สามครับท่านประธานอันสุดท้ายครับคืออันดับรั้งท้ายของทั้งหมดก็คืออันดับหนึ่งร้อยหกครับคือ Socio Economic Impact หรือผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจย้อนแย้งอย่างยิ่งครับท่านประธานที่การท่องเที่ยวนำรายได้เข้าสู่ประเทศเยอะมากครับแต่คำถามตัวใหญ่ๆที่ผมจะพูดต่อไปคือรายได้นี้มันไปไหนครับเพราะตัวชี้วัดนี้คือการกระจายรายได้ทางการท่องเที่ยวครับ และ เขาเรียกว่ารายได้ของคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวครับ ผมเชื่อนะครับว่าปัญหาเหล่านี้ครับที่ เราเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการส่งเสริมการท่องเที่ยวแค่หน้าเดียวครับเราไม่เคยทำเลยครับเรื่อง supply side อะไรต่างๆนานาครับเราต้องคิดก่อนครับว่าการท่องเที่ยวนั้นมันไม่ฟรีมันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายเสมอดังนั้นการคิดนโยบายใดๆเนี่ย มันต้องดูผลกระทบด้วยครับอย่างนโยบายฟรีวีซ่าครับท่านประธานถ้าเราลองมาดูครับ จากสถิติครับ Flight Recovery Rate นะครับของนักท่องเที่ยวจีนนะครับที่มาเมืองไทยครับเรายังไม่กลับมาเหมือนเดิมเลยครับอันนี้เลขก่อนโควิดแล้วมาเทียบครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถ้าไปดูเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากโควิดไปแล้วนี่คืออะไรครับสุดท้ายต้องเข้าใจนะครับว่าอันนี้คือนักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวทุกประเทศนะครับ ตอนนั้นหกสิบสองเรายังไม่มีฟรีวีซ่าใช่ไหมครับตอนนี้เราฟรีวีซ่าแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ครับแล้วถ้าไปดูสถิติครับคาดการณ์นักท่องเที่ยวผมเอา ข้อมูลมาจากหน่วยงานของท่านนั่นแหละครับแล้วผมทำ forecast ให้นะครับใน สิ้นปีนี้เลยก็ยังเห็นได้ชัดนะครับว่านักท่องเที่ยวจีนจากสิบเอ็ดล้านคนมาสิ้นปีเนี่ยอย่างเก่งเนี่ยผมว่าให้แปดล้านคนนะครับซึ่งยังน้อยกว่าเดิมอยู่จะมีดีใจเคลมกันบ้างนะครับเพราะว่าก่อนโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวอินเดียมาน้อยมากแล้วตอนหลังก็มาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าโอ้คนอินเดียเขามาแต่งงานซึ่งก็เป็นความจริงส่วนหนึ่งครับแต่ส่วนใหญ่ก็มาเที่ยวและยิ่งไปดูหลังบ้านข้อมูลหลังบ้านนะครับการใช้จ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวทั้งจีนและอินเดียครับเอาแค่สองประเทศครับอย่าประท้วงผมครับพูดถึงประเทศอื่นแต่มันต้องอ้างถึงจริงๆนะครับ น้อยลงกว่าเดิมครับก่อนโควิดคือ หกพัน บาทครับสำหรับนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ตอนหลังเนี่ยน้อยกว่าเดิมแล้วยิ่งนะครับในข้อมูลของกระทรวง ท่องเที่ยวครับ ผมไปดูครับทำดีมากเลยเอ่อ เอ่อ Travel ที เอ ที Data Center นะครับ นักท่องเที่ยวอินเดียครับมาไทยถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นจะเป็นกลุ่มคล้ายๆผู้ชายล้วนครับบินลงมาสุวรรณภูมิแล้วก็ไปพัทยาเลยเขาเรียกว่าไปลงพัทยาเลยนะครับไม่ให้ลงแขกนะครับไปลงพัทยาเลยแล้วก็เที่ยวครับอยู่เจ็ดวันใช้จ่ายต่อหัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ตกวันละประมาณ สองพัน กว่าบาทอย่างนี้คือ มีแต่เจ๊ากับเจ๊งแน่ๆครับท่านประธานครับ ถึงผมเชื่อว่าครับถึงแม้ไม่มีนโยบายฟรีวีซ่าครับคนก็มาไปเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้วเหมือนเราไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเอ่ยอะไรเอ่ยซึ่งเราก็โดนเก็บอยู่แล้วครับแต่เราไม่รู้ว่าเราโดนเก็บครับรัฐไทยสามารถเก็บได้ครับผมว่าเก็บเนียนๆและผมว่าเป็นข้อดีสำหรับการเก็บเสียมากกว่าเพราะเงินส่วนนี้ตามกฎหมายแล้วรัฐบาลสามารถเก็บได้ครับมีพรบอยู่แล้วในการนำเงินค่าเหยียบแผ่นดินมาทำประกันภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับเราจะตัดปัญหาครับสำหรับความมั่นใจและความปลอดภัยของร่างกายนักท่องเที่ยวที่บางครั้งไปโรงพยาบาลแล้วถูกปฏิเสธเพราะว่าหลายครั้งครับโรงพยาบาลก็ต้องเห็นใจว่าโดนนักท่องเที่ยวรักษาแล้วชิ่งครับ เราจะไม่มีเหตุเศร้าที่บอกว่านักท่องเที่ยวเรามาเที่ยวแล้วก็ปฏิเสธการรักษาแล้วเสียชีวิตอีกต่อไปครับ ผมเชื่อว่านโยบายนี้ก็ทำไปก็เจ๊าๆหรือไม่ก็เจ๊งอย่างแน่นอนครับนโยบายต่อมาครับท่านประธานครับ Man Made Attraction ครับหรือ อย่างการสร้างสวนน้ำสวนสนุกอะไรต่างๆนานารวมถึง Entertainment Complex ครับซึ่งอันนี้ผมให้ไม่เจ้าไม่เจ๊งครับแต่ต้องมีเจี๊ยกันแน่นอนครับเพราะว่าการสนับสนุนอย่างเงี้ยผมถามว่าสนับสนุนยังไงครับก็จะให้ incentive กับทุนกลุ่มทุนผูกขาดไม่กี่รายครับผมว่าก็นั่งนั่งกันอยู่ก็เห็นกันอยู่ใครมี connection ใกล้รัฐบาลก็เอาไปครับวันนี้ก็เห็นพูดกันเยอะ Entertainment Complex เนี่ยจริงๆอันนี้เป็นนโยบายที่แจ๋วที่เจ๋งที่ผมชอบนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะผมเนี่ยทุกคนก็รู้ครับทำกฎหมายเกี่ยวกับเหล้าเบียร์ล่าสุด sex toy ครับ คือประเทศไทยเนี่ยมัน Entertainment Complex มานานครับคือมันมีอยู่แล้วครับแต่ไม่ทำให้ถูกต้องสักทีแต่ผมก็ถามรัฐบาลอย่างหนึ่งครับว่าเชื่อมั่นยังไงครับว่าสภาฝั่งรัฐบาลเองจะโหวตเห็นชอบกับเรื่องนี้ครับเพราะหนึ่งเดือนก่อนครับจำได้ไหมครับผมเสนอกฎหมายแล้วก็บอกว่ามันผิดศีลธรรม ตอนนี้ไม่ผิดแล้วเหรอครับเรื่องนี้มีบ่อนการพนันไม่ผิดแล้วเหรอครับรัฐบาลแน่ใจหรือเปล่าครับว่าสสรัฐบาลเองจะไม่คว่ำ สิ่งที่เสนอนี้ใช่ไหมครับดังนั้นนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงครับที่เป็นการนำคอนเสิร์ตเทศกาลดนตรีเข้ามาครับอันนี้ยกตัวอย่างเลยครับขอบคุณที่ไม่เบลอร์เพราะฝ่ายโสตน่าจะกลับบ้านนอนหมดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอย่างเทศกาล Summer Sonic ครับเป็นเทศกาลระดับโลกมาครับตอนแรกออกมาหูถ่ายรูปกันโจ่งครึ่มครับเคมกันยกใหญ่แต่เป็นเอกชนทำนะครับรัฐเข้าไปช่วยสุดท้ายครับจัดจริงขาดทุนตอนนี้เงียบกริบเลยครับ คือทำไมไม่ออกมาพูดกันหน่อยครับว่ามันไม่ work ยังไงถอดบทเรียนกันหรือเปล่าถ้าอยากส่งเสริมจริงๆผมอยากให้ส่งเสริมครับมันเป็นอะไรที่ดีมากผมเป็นคนชอบดนตรีเป็นนักดนตรีเข้าสารเมื่อสมัยก่อนครับ ผมบอกเลยครับว่าเรื่องนี้ถ้าจะทำให้สนับสนุนผู้จัดภายในประเทศครับงานในประเทศไทยเรามีเยอะมากครับที่ได้รับการสนับสนุนอีกนโยบายหนึ่งครับที่ผมบอกได้เลยครับพอเห็นข่าวเรื่องนี้พออ่านจากนโยบายแล้วเห็นข่าวผมบอกเลยครับถ้าทำแบบเดิมเจ๊งแน่นอนครับคือนโยบายท่องเที่ยว เมืองรองนะครับหรือว่าเมืองน่าเที่ยวนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นการรีไซเคิลนโยบายของรัฐบาลชุดก่อนก่อนด้วยซ้ำครับไม่ใช่ชุดของนายกเศรษฐาก่อนอีกคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขออนุญาตขออนุญาตเอ่ยนามครับ เอาผู้ว่าครับมาประชุมครับมอบนโยบายห้าสิบห้าเมืองครับแล้วบอกว่าไปหามาอะไรดีไม่ดีลืมไปหรือเปล่าครับเดี๋ยวผู้ว่าเขาก็ย้ายแล้วครับ มันจะไปเกิดขึ้นได้ยังไงครับทำไมไม่เรียนรู้จากเมืองรองที่มันเฟลครับผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าถ้าทำนโยบายนี้ควรให้อปท.ส่วนท้องถิ่นได้ทำใช่ไหมครับเพราะว่าใครจะไปดีกว่าครับพาเที่ยวบ้านตัวเองนอกจากคนที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วอันนี้คิดกันง่ายๆครับ ผมก็ได้มีโอกาสครับไปคุยกับหลายที่ครับเรื่องท้องถิ่นนะครับคือมีปัญหาจริงๆครับ ติดปัญหาคลาสสิกสองอย่างหนึ่งคือไม่มีเงินสองคือไม่มีอำนาจครับ ผมได้มีโอกาสทำงานกับสสยอดชายนะครับสสพัทยาพรรคประชาชน ไปคุยกับเมืองพัทยาครับจัดงานพลุอะไรใหญ่โตครับเชื่อไหมครับท่านประธานไม่สามารถโฆษณางานตัวเองนอกพื้นที่เมืองตัวเองได้ แปลกมากครับแล้วผมจะไปเกิดได้ไงครับเมืองรองอะครับถ้าผมมีศักยภาพอะครับเพราะอะไรครับเพราะติดกฎหมายพรบการกระจายอำนาจครับที่มอบอำนาจให้ท้องถิ่นแค่บางอย่างแล้วปิดทุกอย่างแต่จริงๆแล้วมันควรเป็นตรงกันข้ามคือให้เขาทำได้ทุกอย่างยกเว้นอะไรบ้างใช่ไหมครับอันนี้ต้องแก้ครับเป็นเรื่องปัญหากระจายอำนาจเขาไม่สามารถใช้งบประมาณโปรโมทนอกพื้นที่ของเขาได้อันนี้ต้องแก้ครับแต่ผมมาไม่ได้บ่นอย่างเดียวครับอยากชี้ทางสว่างครับว่าถ้าอยากจะทำให้มันเจ๋งเป้งเนี่ยทำยังไงครับ ก็ต้องนี้เลยครับการจัดการและการกระจายอำนาจทางการท่องเที่ยวครับคืออนาคตของอุตสาหกรรมไทยครับ มันไม่ใช่แค่การส่งเสริมอีกต่อไปครับเรียกคนเข้าบ้านเราไม่ได้ไม่มีคนมาประเทศเราครับต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนแต่ในบ้านเราเนี่ยในส่วนของ supply side เนี่ยเราได้ดูแลดีพอจริงๆหรือไม่ครับ การจัดการก็คือการจัดการอย่างแรกครับไม่ต้องใช้เงินครับการจัดการกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยวพรบโรงแรมเดี๋ยวผมจะยื่นครับหวังว่าจะไม่คว่ำ หรือท่านรู้ไหมครับว่าบอร์ดการบินไทย ซี อี โอ การบินไทยผมดูในข่าวก็บ่นว่ากว่าจะเอาเครื่องบินมาแต่ละลำเนี่ยติดอะไรปัญหามากมายเลยครับเป็นปีสองปีถ้าคิดดูครับโปรโมทปังมากสมมติททททำแล้วปังมากคนมาเยอะเครื่องไม่พอทำยังไงครับคือมันติดปัญหาไปหมดครับอย่างที่สองครับ คือต้องจัดการแหล่งท่องเที่ยวเราให้มีคุณภาพครับหมายความว่าการจัดการ carrying capacity หรือขีดความสามารถในการรองรับครับให้มีจำนวนจำกัดครับคืออย่างเกาะเนี่ยก็ควรจะมีคนไปเท่าไหร่ให้มันมีพอพอประมาณใช่ไหมครับแล้วสนับสนุนผู้ประกอบการที่ทำได้คุณภาพให้เขาได้โควต้าเยอะขึ้นปัญหา โอ ที เอ Online Travel Agency แอปหรือเว็บไซต์จองต่างๆที่ขูดรีดผู้ประกอบการไทย สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อคืนอย่างเงี้ยไหวแล้วครับการกระจายรายได้ทางการท่องเที่ยวครับให้มันดีขึ้นนะครับ จัดการ รัฐรวมศูนย์แบบแตกระแหงครับหรือ fragmented Centralization ครับเรามีหน่วยงานเยอะที่ทำอะไรเยอะแยะครับการท่องเที่ยวทททอพทที่ทำงานสวนกันไปสวนกันมาสรุปอะไรกันแน่ครับและที่สำคัญครับต้องให้อำนาจท้องถิ่นครับในการจัดการตัวเองในการที่ให้งบประมาณเขาในการที่ให้เขาเก็บรายได้ครับอย่างค่าโรงแรมเอ่ยนะครับค่าธรรมเนียมโรงแรมหรือค่าค้างคืนโรงแรมค่าเข้าเมืองด้วยซ้ำนะครับรวมถึงค่าประกอบการสถานบันเทิงตอนกลางคืนเขาจะได้รู้ครับเขาเก็บเท่าไหร่แล้วเขาจะเอาแค่ไหนมันจะเกิดความสมดุลของการท่องเที่ยวครับไม่ใช่แค่เศรษฐกิจแต่เป็นด้านสังคมและเพื่อความยั่งยืนนี่แหละครับการท่องเที่ยวแบบที่ยั่งยืนจริงๆครับผมขออนุญาตทิ้งท้ายอย่างนี้ครับว่า ถ้าเปรียบการท่องเที่ยวไทยครับเป็นเหมือนร้านอาหารร้านหนึ่งครับตอนนี้เราเหมือนโหลง Facebook อะไรโปรโมทเยอะมากเฮ้ยมามาเข้ามาร้านเราเนาะลากคนเข้ามาร้านเราด้วยซ้ำครับแต่พอลูกค้าเข้ามาในร้านเราครับ เขารู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมเก้าอี้มันก็นั่งไม่สบายผุๆพังๆเข้าห้องน้ำก็สกปรก อาหารก็ช้าอาหารก็เย็นชืดสักพักนั่งไปเรื่อยๆครับเผลอแป๊บเดียวมีโจรมาขโมยกระเป๋าครับผมถามหน่อยครับนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารครับในฐานะ manager เนี่ยครับ ร้านเนี้ยครับคุณกล้าพาพ่อของคุณมากินร้านอาหารร้านอาหารอย่างนี้ไหมครับขอบคุณมากครับ